สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ได้วงรอบหวนกลับมาเจอกันอีกแล้วครับ สำหรับทีมงานจะตาเจียครับผม เทตรงไหนดีแปลเป็นไทยด้วยนะครับจะตาเจียเป็นภาษาเขมร เป็นชื่อทีมงานรถ ดัม สายมันแล้วก็สายโหดนะครับ ที่แถวแถวตลาดช่องจอมครับ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านโนนสำราญครับตำบลบ้านด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ครับผม เปิดหัวเที่ยวแรกครับ เดก้าสุดหล่อ ไปแล้ว เมกา500ครับ กำลังใส่ดินอยู่ วันนี้พบกับรถขุดโกเปโก้ HK 200ครับ วันนั้นเรามาก็จะเจอกับ รถขุดโคมาสุ วันนี้เรามาเจอกับโกเปโก้ มาดูว่าวันนี้ทีมงานวิ่งกันทั้งหมดกี่คันครับ เมกาสีน้ำเงินคันนี้เป็นคันที่2คันนี้ก็คือคันที่3ครับ เมกาสีขาว หน้าเงา คันที่3มาแล้ว ทีมงานที่สาวมุกวิ่งอยู่นี่นะครับ มุกน้อยดั้มซิ่ง แต่วันนี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่ารอดูกันครับ บ่อดินเป็นการขุดสระครับ ขุดสระอย่างลึกเลย ลึกประมาณ 3-4 เมตรแล้วครับ วันนี้มารอบค่ำแล้ว มาถึงทีมงานจ่าตาเจียรอบค่ำครับดวงตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้ว ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานของทีมงานแล้วไปแล้วครับ เมกาสีขาว สวัสดีครับ ฮะ มานางรอง ประโคนชัย ยาวมานี่แหละ คนขับคุยโทรศัพท์อยู่ เลิกงานกี่โมงนี่5 โมงกว่าใกล้เลิกแล้วตัวงั้นน่ะ <laughs> นี่น้ำออกด้วยครับ สระลูกใหญ่มาก มาแล้วครับเดก้าครับ คันที่4ประจำทีมงานครับ สระลูกนี้ เพิ่งได้2มุมครับ จะขยายไปถึงไหนยังไม่รู้ เริ่มต้นมาจากนู่นครับ มาถึงมุมนี่ แล้วก็ไปมุมนู่นครับ เหมือนจะเป็นสระ2ลูกอยู่ติดกันเลยนี่ มีทำช่องให้ น้ำ ไหลเข้าหากันได้ด้วยนะครับ สุดมือเลยครับ4 เมตรไม่อยู่ละเพราะมันมีน้ำอยู่นะครับ มันมีน้ำอยู่ ไอ้ตรงที่น้ำยังไม่ออกนั้นมีการขุดลึกลงไปอีก นะ4 เมตรกว่านู่นแหละ รถแมคโคร200ด้วยสุดมือเลยครับ คนขับรูปหล่ออัธยาศัยดีครับ คนนี้ใช้ได้เลย จวดอย่างเดียวครับ4 คันผ่านไป รถน้ำประจำทีมงาน ทีมงานจะตานี่เขามีรถน้ำ คอยอำนวยความสะดวกนะครับเพื่อไม่ให้รบกวน ชาวบ้าน ไม่มีฝุ่นเลยละครับ รับประกันแน่นอนครับ นี่เปิดวาล์วปุ๊บน้ำไหล น้ำไหลไฟสะดวก สุดยอด เอามาแล้วครับ มุกน้อยดั้มซิ่งของเราครับนึกว่าจะไม่ได้เจอซะแล้ว มาเป็นคันที่5ครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเธอ ขับเองหรือเปล่า วันนั้นมาท่อขาดท่อไม่ดัง สาวมุกบอกท่อไม่ดังหนูขับไม่เป็นเลยรถก็ไม่แรงด้วย วันนี้สงสัยจะ ก็น่าจะดังแล้วล่ะครับ เพราะรอบนั้น พาผมไปหาซื้อลวดเชื่อมอยู่ มุกน้อยดั้มซิ่ง สังกัดทีมงานจะตาเจียครับ เจ้าถิ่นอำเภอกาบเชิง สมัยเป็นเยาวชนเนี่ย มีชื่อว่า มุกน้อยสอด่าน น้องมุกสอด่านน้องมุกน้อยสอด่านหรือเปล่า <laughs> ถ้าจำไม่ผิด นะครับเป็นชื่อนักมวย10 ไฟท์ ที่ขึ้นไปโลดแล่นบนสังเวียนผ้าใบ นะครับ สำหรับสาวมุกคนนี้ อดีตขาแว้นอดีตนักมวย กว่าจะมาเป็นมุกน้อย ทุกวันนี้ครับ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย สำหรับเธอคนนี้ ฝันอยากจะมี6 ล้อและแล้วความฝันก็เป็นจริงครับ ไปแล้วครับ จวด โอ้ท่อดังแล้วท่อดังแล้ว มาแล้ว เดก้านี่คิวแรกครับ มาเป็นคิว ตอนที่เรามาเดก้าคันนี้ออกไปเป็นคิวแรกงั้นเราจะปิดที่ เดก้าคันนี้ครับเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเขาจะเลิกงานก่อนเราจะตามไปดูบ่อดินนะครับ เอาไม่ใช่บ่อดินครับที่เทดิน นี่แหละ จะตามมุกน้อยนี่แหละไปนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ที่เทดินแล้วกันครับ เดี๋ยวไม่ทันที่เทเดี๋ยวเขาจะเลิกงานก่อนเดี๋ยวไม่ได้ดูที่เท เดี๋ยว ความมันจะไม่ครบรถ นะครับเมื่อดูบ่อดินก็ต้องดูที่เทเมื่อดูที่เทก็ต้องดูบ่อดิน เว้นแต่จะมีเหตุ สุดวิสัยหรือว่าเหตุจำเป็น นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ